สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Hobby Lab ครับผม
ครับผม
วันนี้เรากลับมาพร้อมกับบ้านใหม่ เรียกว่าย้ายถิ่นฐานมาเพราะว่าอะไรฮะ
ครับ เพราะว่า ไม่ไม่นัดกันก่อนเลยแล้วจะพูดอะไรดี เราเรามีการปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะครับ
อ่า
อืมก็คือออกมาแยกช่องเองแล้ว
ใช่แล้วเราก็กลัวคนดูคิดถึงว่า
ใช่
ทำไมรายการนี้ยังไม่ทำมานาทีอะไรเงี้ยเราก็พวกเราก็เลยคุยกันแล้ว
อืมครับ
เราคุยกันแล้วว่าตัดสินใจว่า เออ เรามาทำมันเองดีกว่า
เราแน่ใจเหรอว่าเขาคิดถึงจริงๆอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ก็ดูที่กระแสของเทปนี้แล้วกัน ถ้าเทปนี้มันมียอดคนดูที่เยอะ
อ๋อ
เราก็จะกลับมาทำต่อ
ครับผม
สิ่งที่เรากลับมาวันนี้ก็คือเป็นของที่อินเทรนด์มากๆในตอนนี้เลยสำหรับสายที่ชอบ digimon หรือว่าเป็นเด็กที่ถูกเลือกนั่นเองนั่นคืออะไรฮะ
ครับ ใช่ครับ Vital Bracelet ครับ
นี่ฮะ คือสิ่งที่เราใส่อยู่บริเวณข้อมือของพวกเรานั่นเอง
นี่ ใช่แล้ว
เอ้ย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 พี่
นะฮะ
หืมว่าไง
เด็กที่ถูกเลือกอะไรพี่
นี่ไง
นี่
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 อะไร
นี่ นี่หรอกเด็กที่ถูกเลือก
เฮ้ย อันนี้มันมันคือมัน
อ๋อ
เลือกเลือกเมื่อปีที่แล้ว
เป็นก่อน <laughs> ก็คือก่อนอันนี้เออ
เอาไปแล้วนะเนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีฮะ
คุณมากับ Digimon Reboot
reboot reboot ใช่
แล้วทำไมถึงเอา digimon Reboot มา
ผมผมมีอันนี้อันเดียว
ไม่ต้องเขย่าด้วย
อ๋อ เออ ใช่พี่
อ่า
ดี
อ่าแต่
ดี
แต่แต่เนี้ย
อันเนี้ยต้อง
ก็ยังไม่ได้เล่นไง
แต่เนี้ยต้องออกกำลังกาย
เนี่ย ออกกำลังกายไง
อ่าโอเค
อ่าแล้วของคุณนะ
ก็นี่ไง ออกกำลังกายนี่ไง นี่ไง โอ้ คนละหุ่นกันในเมตาสูตรเลยกูตอนนี้จริง
ยัง tie-in เมตาสูตรอีกนะนี่
ครับผมมาอย่าลืมไปดูนะ
โอเค
อืม รับบทเป็นอะไรครับ
ระบบ ทึกยังไม่รู้ชื่อเลยได้ยินแต่เฮียเฮียเฮีย ได้เป็นเฮียเฮียครับเฮียกีเฮียกีอ่า
คุณ เฮียกี เอ อ
รีบขอลายเซ็นนะ เพราะว่าหลังจากเนี้ยเขาจะดังมากๆนะ
ใช
เวลาเดิ่ นไปไหนแต่ทักคน
รบกวนคนตัดตัดตอนนี้ออกด้วยนะ
ดังเมื่อไหร่ปุ๊บก็เดี๋ยวไอ้นี่
เฮีย กู
อย่าลืมพวกกูนะบอกไว้ก่อน
อีกอะไรนะ ขอลายเซ็นยาก
แหม กูไม่อยากจะพูดเลย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคุยเรื่องเมตาสูตรไม่ต้องถ่ายนี่ก็ได้นะ
อ่า
เอาวันนี้เรามากับ Vitalblacelet เราจะมาพูดหลักการเล่นเบื้องต้นก่อนไหมว่าคืออะไร
มันคือดิจิไวซ์ในรูปแบบของนาฬิกาออกกำลังกาย
ซึ่งจะเป็นการวัดหัวใจโดยการที่ใส่บริเวณข้อมือ
ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้ว
แล้วก็นับก้าวเดินด้วย ทุกกิจกรรมที่เราทำก็จะมีผลกับการ evolution ของตัว digimon ที่เราเลือกอยู่ด้วย
อ่าไม่ว่าจะอยู่นอกบ้านหรือในบ้าน
อืม
อ่า
นี่ <laughs> เขาเสริมให้เขาเสริมให้
ทุกที่ everywhere เนี่ยครับ
เออแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำเนี่ย
อ่าเข้าห้องน้ำก็ด้วยก็ได้จับ
<laughs> กำลังทำธุระ
ทำธุระก็ต้องขยับใช่ไหมครับ
<laughs>
เออขยับมันก็
เออ
ขยับ
ขึ้นนะ
เออมันก็ขึ้น
เออก็คือ
อะไรเนี่ยกลับไปเล่นนี้ดีกว่าต้องเขย่าด้วย
แต่ว่าในเนี้ยมันก็ยังมีลูกเล่นอีกมากมายนะ
อ่
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราเชื่อมกับแอปพลิเคชัน
า
ใช่
Vital Bracelet Lab ก็จะมีกิจกรรมให้ทำมากมายเดินหกพันเก้า
ใช่
สู้สิบ
อืม
ครั้งอะไรเงี้ยภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง
พูดแล้วปวดหัวจริงๆไอ้เดิน เดินหกพันเก้าเนี่ย
แต่เพื่อนเพื่อนผมเนี่ยเขาเดินไปเนี่ยพันห้าเลยนะ
อ่าคนละเดิน
เหรอเดินที่ไหน
เดินจากวงเวียนใหญ่
อันนั้นอันนั้น
โอ้ แล้วต้องเดินเวลาไหน
อันนั้น
มืดๆหน่อยค่ำๆ
อันนั้นเรียกว่าเดินน้ำ
อ๋อแล้วมันจะ
<laughs> เอาเอาตังค์มาใช้ชีวิต
ชีวิตแบบลูกผู้ชาย
ไอ้ลูกผู้ชาย
นี่คือหลักการเบื้องต้น กูต้องเข้ากูต้องเข้าสคริปต์ก่อนแล้ว เออนี่คือหลักการเบื้องต้นของการเล่น Vital Bracelet ส่วนถ้าใครจะ Evolution ในร่างอะไรเนี่ย
ต้องดูในแอปนะครับจะชัวร์สุดใช่
เออจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าตัวนี้ทำอะไรบ้าง
ใช่
แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาบอกอะไรบางอย่างสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอืม
เวลาเลี้ยง digimon ของเรานะมันจะมีพวกเงื่อนไขบังคับให้เราทำนะครับเช่นคุณต้องเก็บ trophy ให้ได้สิบถ้วยอันนี้ยกตัวอย่างเนาะ
อืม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 
อ่า
อ่าแล้วก็ต้องสู้กี่ครั้งอะไรก็ว่าไป
อืม
บางทีเราทำครบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ โทฟี่นี่เม็ดหวานๆ
อันนั้นมันทอฟฟี่อะไรวะ
โอเค ขอหน่อยเถอะ
อืม
นั่นแหละครับเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
หมายถึงโทฟี่เหรอมึง
กู
บางทีเราเก็บเงื่อนไขครบแล้วแต่ว่าเขาก็จะมีเวลาในการ
อืม
evolution อยู่เช่นต้องรอให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าอันนั้นคือร่าง Ultimate
อ่าครับแล้วก็อะไรประมาณนั้นอ่ะแต่ว่าถ้าเราเก็บครบแล้วอ่ะแล้วเราใช้เวลาไปไม่นานอ่ะอย่างเช่นอ่าเก็บครบไปแล้วหลังจากผ่านไปสิบชั่วโมงนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องรออีกสิบชั่วโมงเพื่อให้มัน
อืม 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 อืม
evolution
สิบชั่วโมงอ่ะต้องบอกก่อนว่ามันไม่นับตอนนอนนะ
ใช่ครับ
ตอนนอนเสร็จปุ๊บสมมตินอนสองทุ่มเขาก็ตัดแล้ว
ใช่ครับตัดเลยใช่
ก็คือจะไปเริ่มใหม่ตอนตื่นนั่นก็คือแปดโมง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืม
มันเป็นเวลาเลย
ดังนั้นเราก็เลยมีทริคนะครับคือทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องรอสิบชั่วโมง
อ่า
อ่า
เฮ้ย
น่าสนใจฮะติดตามชมช่วงต่อไป
น่าสนใจนะครับ ครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้วในงานนี้เนี่ยผมจะไม่สามารถทำให้ดูสดๆได้เพราะว่าข้างในมันเล็กมากเป็นอะไรที่เราจะต้องใช้สมาธิสูงพูดปากเปล่าคนไม่เข้าใจต้องแกะให้ดูครับ
อ่า
อ่าแกะให้ดูเลย
อ่า อ่าแกะดูระหว่างนี้พี่มอนถ่วงเวลาคนดูไปก่อนครับ
จริงๆวิธีการโอ้โห โยนมาให้ใหญ่เลยจริงๆวิธีการเล่นของ
เออ
Vitalblacelet อ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องเร่งเวลาก็ได้นะ
ใช่ครับ
อ่า
ในแอปพลิเคชันอ่ะมันจะมี item ที่เรียกว่าการเร่ง evolution อันนี้คือวิธีที่เราอยากได้ให้มันเร็วขึ้นสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่จริงๆนะเอาจริงๆเลยนะคือ
อืม ใช่
เล่นเองก็สนุกแล้ว
ใช่เล่นเองก็สนุกแล้ว
อันนี้มันคือไม่ได้แนะนำให้ทำขนาดนั้นหรอกแต่ว่าคืออยากให้ทุกคนรู้ว่ามันมีวิธีนี้อยู่นะแต่จริงๆอ่ะเอาขอขอเกริ่นนิดนึงนะ
อ่า
<laughs> ว่าไอตัว vb อ่ะได้อารมณ์ไอ v-pet อยู่นะในเชิงที่แบบว่าเลี้ยงแต่ว่าการเจริญเติบโตของมันอ่ะค่อนข้างจะเร็วเร็วกว่า v-pet แล้วก็ภาพสวยอืม
อืม
ยุคนี้เวลามันเร่งรีบ
<laughs> ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบเก็บเด็กให้ครบ
ก่อนที่ดิมอันใหม่จะมาเดี๋ยวเล่นไม่ทัน
<laughs> ใช่ การตลาด
แต่แต่ล่าสุดเห็นออกเยอะมากเลยนะพี่วีดิมอ่ะ
เพราะจริงๆตอน อ่าใช่มีกาชาปองมีอะไรอีก
อ่า
อืม
เออสาย tamer เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเป็นวันโกหกนึกว่าอัม
อืมมาจริงจ้า
ที่ไหนได้เออของจริงครับแต่ไม่มีไอ้ digimon ที่ชอบพูดคำนั้นอ่ะ
Moment time. Moment time. Moment time.
อ๋อโมมันตายโมมันตาย
มอง นี่ไม่ได้ดูในเครียดเลยนะเนี่ย
แกะเรียบร้อยแล้วมาทีนี้เดี๋ยวให้พี่มอนดูนะครับส่วนคนดูไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมขึ้นรูป insert ให้
อืม
พี่มอนเห็นไหมครับว่าจุดนี้นี่ด้านข้างมีเขียนว่า เจ พี หนึ่ง
อืม
ก็คือ jumper ที่หนึ่ง
ย่อมาจาก <laughs> อ่าช่างมันเถอะ
หรือจะย่อมาจาก Japan ก็ได้
<laughs>
<laughs> คนเขียนโปรแกรมมาเล่นเองอ่ะถ้าจะให้เล่นสิบชั่วโมงจริงๆอ่ะมันก็จะเปลืองเวลาเขา
อืม
มีรหัสไหมพี่พวกนี้มีรหัส
ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ
นะ
เอ วี
<laughs>
จะเห็นได้ว่าเฮ้ยจุดมันเล็กมากนะครับก็คือ
อืม
อ๋อ
เนี่ยเราจะต้องมีการบัดกรีสองจุดนี้เข้าด้วยกันทีนี้เนี่ย
อืม
อืม
บางคนก็จะใช้วิธีการใช้ดินสอ สอง บี ฝนการที่คุณจะใช้ดินสอฝนเนี่ยมือคุณต้องแน่ ต้องแน่นิ่ง
มึง จะพูดว่ามือมือคุณต้องนิ่งจริงๆนะ
ใช่
คุณต้องแน่นิ่งอะไรวะ
คุณ
มันจะอยู่ใกล้กับตัว R
ด้านบน
อ่าซึ่งตัว R ตัวเนี้ยมัน
อยู่ข้างๆตัวน้า อืมขอบคุณครับ
โอเคโอเคครับขอบคุณครับ
ไม้เรื่อยผมไม้เรื่อยมาแบบเบาๆก่อนแล้วค่อยค่อยไปไอ้เฮ้ยแรง
ต่อ
เหนื่อยจังเลย เพราะว่าถ้าไปโดนตัวต้านทานเนี่ยผมไม่ใช้คำว่าตัว
อืม
R เดี๋ยวมันเล่น
จริงๆมันหลักการเดียวกันกับเพดูลัมปะ
รีบ
ใช่แพนดูลัมอ่ะพื้นที่ตรงนั้นมันใหญ่
อ่า
มันทำง่ายมันเอื้อได้
โอ้ตอนเด็กสบายเลยนะตอนเด็กตอนเด็กแกะมาฝนเลย
อ่า อ่าตอนโตกล้าไม่ได้เล็กขนาดนี้
<laughs> ไม่ไหววะ
ไม่รู้เขาเอาไม่เอากูก็เล่นแล้วเพนโดลัม
ใช้ดินสอก็ได้หรือจะบัดกรีตรงๆก็ได้คือบัดกรีให้ตะกั่วมันพูนออกมาเพื่อให้จุดสองจุดที่มันอยู่ห่างกันน่ะจำเข้าหากันซึ่งลายวงจรตรงนั้นเล็กมากมากทีนี้ผมก็เลยจะแนะนำว่าถ้าอยากจะทำเองต้องหาหัวแรงบัดกรี
อ่ะ
เอ้านี่หัวแรงเหรอ
อ่าใช่
เมื่อกี้กะจะไปดัดผมในห้องน้ำซะหน่อย
ไม่ใช่คือต้องหาที่แบบปลายเล็กมากๆอันเนี้ยเล็กเล็กมากเลย
ซึ่งถ้าดูปกติอะถ้าใครเคยดูโทโกโฟแลบเนี่ยจะมีปากกีอีกอันหนึ่งที่เป็นปืนยิงแต่เนี่ยคือเปลี่ยนละ
ใช่
อ่าซึ่งอันเนี้ยหัวมันจะเล็กกว่า
ใช่ครับจุดมันจะใกล้เคียงเลยพอดีเลยก็จะมีวิธีอีก step หนึ่ง
อ่า
แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำอีกก็คือต่อออกมาเป็นปุ่มกด
อืม
อืม
ไม่ไปอังแอร์อีกแล้วนะไม่เอานะ
ไม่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 
ภาพภาพในหัวแม่งมาเลยโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
ไปเลย เต็มแว่นเลยตะกัว
หลอกกัน อีกวิธีหนึ่งคือเมื่อกี้ต่อสายพ่วงมา
อ่ะต่อเป็นปุ่มกด
อืม
เราก็รู้อยู่ใช่ไหมพี่มอนว่า vb เนี่ยมันไม่กันน้ำการที่จะไปทำปุ่มกดอีกเนี่ยมันก็เพิ่มโอกาสที่น้ำจะเข้าเข้าไปอีกผมก็เลยใช้นี่ครับ
อืม
reed switch อา
หลีดสวิตช์อีก่แล้ว
reed switch อีกแล้วก็คือเมื่อมีแม่เหล็กเข้ามาใกล้
เออ
contact ข้างใน
อืม
reed switch ประสานกันก็เท่ากับว่า
มันจะทำงาน
jumper ถูกเชื่อมต่อกัน
ว้าวหลีดสวิตช์อันเนี้ยใช้คุ้มมากๆเลยนะแม้กระทั่งอุลตร้าแมนที่มีไฟ
นะครับ
<laughs> หากินกะหรี่สวิตตลอดเลยคนนี้
อ่า นึกอะไรไม่ออกบอก reed switch
ซึ่งมันบังเอิญมากเลยครับที่ว่าขนาดความยาวของตัว reed switch เนี่ย
พอดีเลย
พอดี
เออ
เออพอมันพอดีปุ๊บอะ
ติดกาบเครื่องอะไรเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็พอดีเป๊ะเลย
ใช่
ไม่ได้แบบว่าไปเกี่ยวอะไรเลย
อ่าถูกต้องครับ
เฮ้ยหรือว่ามันให้พร้อมให้เราโมวะ
พอผมเชื่อมแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมผมเอา reed switch ไว้ข้างนอกปั๊บ แล้วก็นี่พอ cover แปะเข้าไป
อืม
พอดีเลยครับ ดูออกไหมว่าถูกโม
ไม่รู้เรื่อง
อืมไม่ไม่ไม่มีอะพี่
เออนิ่ง
มันคือการเก็บงานที่ดีของช่องนี้อยู่แล้ว
อ่า
ๆตอนนี้เราก็ประกอบคืนเรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าเวลาเนี่ยตอนนี้เป็นการเดินแบบปกตินะครับ
อืม
ก็คือเดินเหมือนเวลา บี บี ทั่วไป
วิธีการเร่งคือ
เราจะต้องปิดเครื่องก่อน
อ่าปิดเครื่อง
ปั๊บอ่าปิดเครื่องเสร็จปุ๊บจำได้ไหมครับตอนที่ผมแกะออกมาจะเห็น reed switch อยู่บริเวณนี้
อืม
เอาแม่เหล็กเนี่ยวางตรงนี้เลย
อืม
อ่าแล้วก็เปิดเครื่องครับทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งเวลาก่อนนะครับ
อ่า
อ่ามาดูกันครับเห็นไหมครับว่าเวลาเนี่ยจะเริ่มเดินเร็วขึ้นหนึ่งนาทีของ vb เท่ากับหนึ่งวินาทีของเรา
อืม
ตอนนี้ผมมี digimon อยู่ตัวหนึ่งนะครับที่จะต้องใช้เวลาสี่ชั่วโมงเพื่อรอในการ evolution เดี๋ยวเราจะโหลด backup มานะครับเรามาดูกันว่าสี่ชั่วโมงจะเหลือสี่นาทีจริงหรือไม่ก็คือตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีรอหนึ่งทุ่มมันจะเป็นตัวลูมอนหรือเปล่าตอนนี้ใกล้จะหนึ่งทุ่มละ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะได้ผลไหมนะครับ จาก ประมาณสี่ชั่วโมงจะเหลือประมาณสี่นาทีนิดๆ อ่ะแม่เหล็กเอาออกได้แล้วนี่ อ้าวนี่ไงอีโวแล้ว
แต่กด cancel ว่ะ <laughs> อ่า อ๋อ คือทำตามเงื่อนไขการเป็นการูรูมอนแล้ว
ใช่
โอเค
ตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่ในโหมดของการเร่งเวลาอยู่นะครับแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ยกเลิกเนี่ยมันก็จะเดินเร็วแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ซึ่งไม่ดีนะ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขในการพัฒนาร่างแล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะทำไม่ทัน
ใช่เออ
อืม
เพราะฉะนั้นทำไงครับปิดเครื่องและเปิดใหม่แต่การปิดเครื่องและเปิดใหม่รอบนี้เนี่ย เราจะไม่ต้องเอาแม่เหล็กมาวางแล้ว
อืม
นะครับก็เดี๋ยวผมปิดเลยอ่ะให้ดูก่อนว่านี้นะครับเวลายังเดินเร็วอยู่
อืม
ครับ ทีนี้เนี่ยปิดเครื่องครับ รอบแรกเนี่ยผมได้มีการเอาแม่เหล็กมาไว้นะครับแล้วเปิดแต่รอบนี้เราจะปิดแล้วเปิดใหม่แบบธรรมดานะครับไม่มีอะไรมาวางไว้ เราก็เปิด ปั๊บอ้าวข้างไหนเนี่ย <laughs> โทษโทษโทษนี่ นี่เห็นไหมครับ เวลาเดินตามปกติเรียบร้อยแล้ว
อืม
จะเห็นได้ว่าการโมแบบที่ผมแนะนำไปเนี่ยทำให้เราสามารถเลือกได้ครับ
อืม
อืม
ว่าเราจะให้มันเร่งหรือให้มันหยุด
อืม
อืม
นะครับอ่าซึ่งก็จะสะดวกกับเจ้าของนั่นเอง
แม่พอโมแล้วสะดวกเหมือนไอ้นี่เลย
อืม <laughs> ไม่ต้องเขย่าใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ต้องเขย่าไม่ต้องเขย่า
อืมแล้ว
เป็นไงบ้างครับพี่มอนรู้สึกไงบ้างกับการ modify ลักษณะนี้
โยนมาให้ด้วย
อ่า
ไม่มันมันก็รู้สึกว่าดีอยู่ที่มันสามารถปิดเปิดโหมดได้
อืม ใช่
มันเหมาะกับคนที่มีเวลาน้อย
ใช่ครับ
อ่า
อ่า แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆอ่ะอยากให้มันแปลงร่างอะไร มันก็ทำ เร่งเวลาไม่ได้ตลอด
อืม
อืม
บางทีเราทำเงื่อนไขไม่ทัน
ใช
อื่ม
มันก็จะแปลงเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ใช่
อืมก็ตื่นเต้นดี
ซึ่งอันนี้มันก็จะตอบโจทย์นะครับ
อืม มันก็ตอบโจทย์
ดีแล้วที่เขาโยนให้พี่ ถ้าเขาโยนให้ผมเนี่ย
จะเป็นยังไงอ่ะสมมุติคุณกี่ครับรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs>
ไม่ <laughs> รู้สึกเลยเลยกูไม่ได้เล่นกับเขาอะ
ทุกครั้งที่มีการปิดเครื่องเปิดเครื่องเนี่ย
เฮ้ยยังไงวะพี่
เฮ้ย
ผมต้องตกใจด้วยไง
มา
มันจะทำให้ก้าวเดินอ่ะถูก reset
อ้าว
เอาตกใจสิตกใจ
<laughs> มันไม่ตกใจมันมันอึ้งอะอ้าวไอ้ที่กูกูดูเดินไปนี่มันไปไหนหมดอะดิ
ตกใจ อ่าใช่มันจะถูก reset ไป
แต่ค่าเดิมไม่เกี่ยวกับค่า
อ๋อ
vital อยู่แล้ว
ถูกต้องครับแต่
อ๋อ
อืม
มันจะมีผลในการแบบเราโหลดเข้าไปไว้ในมือถือบางทีแบบสถิติเราหายอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
สมมุติวันนี้เราเดินมาได้สองหมื่นเก้า
อืม
มันกลายเป็นศูนย์เลยนะ บอกไว้ก่อน
อืม
เออเรียบร้อย
ใช่ เรียบร้อยมันก็
จอบอจุ๊บจุ๊บ
รู้สึกเสียดายนะครับ แล้วก็ บางทีเซตเวลาข้ามวันแบบไม่ใช่ห้าทุ่มห้าสิบเก้าแล้วให้มันเดินเองเป็นเที่ยงคืนเนี่ย มันก็จะไม่มีการ record ค่า vital ในช่วงสัปดาห์ของ digimon ด้วย โอเคก็ประมาณนี้ครับ
ถ้าเกิดอยากจะเล่นแบบเนี้ยก็ลองมาปรึกษาทางเราได้
อ่
ได้ครับ
เพราะว่า
า
ใช่
ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะทำการสร้างเพจแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมี
ใช่
อ่า
มีมีมีแฟนเพจด้วยอ่ะ
อ่
เออ เพราะว่า
เฮ้ย
า
เพื่อจะได้ติดต่อกับเราได้ง่ายขึ้น
อ่า
ใช่ครับ ได้คุยโดยตรงเลย
แล้วก็อยากให้เราทำคลิปแบบเนี้ยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะแงะแกะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อ่า
ก็ฝากช่องใหม่ไว้ด้วยบ้านเราเนี่ยบ้านใหม่ของ
อ่า
ใช่ บ้านใหม่ของเรา
เรา
อืม
เนี่ย
ถ้าเกิดวิวมันเยอะหรือว่าผลตอบรับดีก็จะกลับมาทำอีก
ใช่ ใช่
เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้เป็นแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ใช่
อืม
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปไม่ว่าจะเป็นอะไรนะฮะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามก็ลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม
ครับ ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ